สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่ไอด้าสิพาเข้าสวนพี่น้อง สวนน้อยๆ หกหกพี่น้องบ่ได้เข้าหลายมื้อแล้ว ยากแต่นำงานหลายโพด เบิ่งติล่ะพี่น้องไปฮอดแล้วพี่ เบิ่งพี่น้องหกอึ้งตึงบ่พู้นน่ะ หญ้ากำลังงามเลยพี่น้องพู้นน่ะ เบิ่ง เหลืองแล้วก็หล่น หล่นเต็มดินเลยพี่น้องพู้นน่ะ มันสิให้เบิ่ง พู้นน่ะ หล่นถิ่มเบิดแล้วพี่น้องบ่ได้กินดอก พู้นบักแตงกำลังงาม ต้นอันนี้ ปีนี้ออกหน่วยหลายแล้วพี่น้อง พู้นน่ะ นี่เป็นบัก นี่เป็นต้นถั่วพี่น้อง ถั่วที่เก็บกินเม็ดมันแหมพี่น้อง เม็ดใหญ่ๆน่ะ เหมือนถั่วลันเตาเนาะ เพิ่นเอิ้นถั่วลันเตา นี่ เป็นถั่ว เป็นป่าถั่วเบิด นี่พริกกำลังออกดอกพี่น้อง นี่มะเขือเทศ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ เสียงเครื่องบิน มะเขือเทศงามค่ะพี่น้องคุณ อันนี้เป็นต้นถั่วพี่น้อง ถั่วฝรั่ง งามงาม เขือเทศ พริก หกอึ่งตึงเลยพี่น้องเอ้ย ฝนตกมา แม่ดาบ่มีเวลาเข้ามาเบิ่งไปเฮ็ดแต่งาน ถอนหญ้าเรียบร้อยแล้ว <laughs> คนน้อยก็ซอยเก็บพี่น้อง คอยย่องเอาจั่งได้เด้เนี่ยพี่น้องเอ้ย ลูกชายน้อยก็ได้ คันบ่ย่องเอาก็สิบ่อยากเฮ็ดปานใดดอก <laughs> เด็กน้อยเนาะพี่น้อง มีผัวให้สร้างย่อง มีน้องให้สร้างอ้อย เพิ่นว่าแม่นอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ยพรวนดินถอนหญ้าเรียบร้อยแล้วพี่น้องบัดนี้งามคักบัดนี้พุ่นน่ะ ตัดแต่งกิ่งเรียบร้อย คนหน่อยถ้าเก็บ ถ้าเก็บใบไม้ให้แม่คนหน่อยนะ <laughs> นี่ลูกมาคู่ถังนี้ไปค่ะ เก่งมากๆเลย เสร็จแล้วพี่น้องพุ่นนะ กำลังออกดอกมะเขือเทศใช่ไหมลูกเนี่ย เขาเรียกอะไรนะ มะเขือเทศ
มะเขือเทศครับ
โอ้ยเก่ง นี่สตรอเบอรี่ พี่น้อง พรวนดินเรียบร้อย สวยงามพุ่นน่ะ มะแตงกำลังสิออกดอกหน่อย ลูกชายซอยเก็บขยะ คนเก็บ พนักงานเก็บ ทำดีๆสิลูก เอามือจับ แม่เก็บหญ้าไว้มา ลูกชายเป็นผู้เก็บซอย เก็บให้เอี่ยมๆลูก เอาให้หมด พุ่นน่ะ เครื่องบินมาแล้วสิกลับเมืองไทยบ่ กลับเมืองไทยบ่ครับ หืม ไอด้า
ฮัลโหล
กลับเมืองไทยบ่ครับ
ไม่รู้ครับ
ไม่กลับครับ
ยังไม่รู้ครับ
อ๋อ ยังไม่รู้ครับ ไป เปิดออกดีๆลูก
เออ
โอ้โห ไม่เป็นไรทิ้งก่อนแล้วค่อยมาล้างมือ ไปล้างมือที่พ่อน่ะ เออ โอ้ยระวัง โอ้ เสร็จแล้วเรียบร้อย กลับบ้านได้แล้ว มึงพี่น้องอันนี้ถั่วผู้ถั่วผู้แม่ไอดา สองต้นพี่น้อง มีสามต้นตายไปต้นหนึ่งยังสองต้นกำลังงามแตกยอดออกพี่ สิได้กินบ่พี่น้องว่าเบิ่งที่งามคักงามแน่เบิ่งพี่น้อง สวนน้อยๆเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องบัดนี้ก็สิพากันไปกินข้าว สิพากันไปกินเป็ดย่างพะนะพี่น้องพ่อกับลูกอยากกินเป็ดย่างว่าซั่น แซ่บไหมครับ
แซ่บครับ
แซ่บครับ เขาเรียกอะไรเนี่ย เป็ด เป็ดย่าง เป็ดย่างพูดสิ
เป็ดย่าง
เป็ดย่างครับ แซ่บๆครับอันนั้นเป็นอะไรพ่อเขาข้าวปุ้น ขนมจีน ข้าวปุ้น ตักน้ำซุปลูกเอาถ้วยไปใกล้ๆเออ ตักให้พ่อด้วย หรือพ่อตักเองก็ได้
Ty vole, to je všude. Dobrý. Chceš do toho nudle? Ne, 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 to z toho stolu.
อย่าไปเก็บกิน
Chceš nudli?
ยกถ้วยไปสิคะ
No, tak to ty jsi šikovnej.
Jak hrábě do police. Děkuju, můj milý.
No, Tak papír mámo. Chutná tě to?
Mhm.
Mhm. Na stupnici od jedné do deseti, jak moc ti to chutná?
Na deset.
Na stupnici od jedné do
มีพริกด้วยใครจะกินพริกยกมือขึ้น
Mm.
อือฮือพ่อก็ฮืออือลูกก็ฮืออือ แม่กินคนเดียวก็ได้โอเค